สวัสดีครับ เข้ามาเจอกันใน map Giant Simulator อีกเช่นเคย ผมก็มาอัปเดต เลเวลนิดหน่อย แล้วก็ มีอัปเดต ไอ อัปเดตเล็กๆอีกรอบหนึ่งอะ มันเป็น ที่วาร์ป วะ ที่วาร์ปไปล็อบบี้อันเนี้ยไอ อันที่เป็นรูปบ้าน ข้างๆผมอะ ซึ่งมันก็มีประโยชน์ อยู่นะ จะได้แบบเวลาเข้ามาได้ไม่โดนตีตายอะไรเงี้ย คนที่เริ่มเล่นใหม่ๆ โอเค ตอนนี้ผมก็2เวล2 billion เรียบร้อยละ ซึ่ง ช่วงนี้ถ้าใครอยากจะมาฟาร์มก็มาฟาร์มนะ เพราะว่ามี กิจกรรมXP กับ อะไรวะเขาเรียก FP กับ Go คูณ2อยู่ด้วย ถ้าใครอยากฟาร์มก็รีบเข้ามาฟาร์มตอนนี้ช่วงเนี้ย โอเค ตอนนี้ผมก็มี pumpkin อยู่ 43 ซึ่งผมจะเก็บให้ได้ 150 เพราะว่าผมจะทำMega Frank Rainbow ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ 2 ตัว ซึ่งขาดอีก 150 ล้าน ผมจะทำ EVO ได้ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่า น่าจะทันแหละ โอเค rebirth เลยเนาะ 1 2 3 ปึ๊บ ปั๊ม โอเค อัพเลย ไปเรื่อยๆ ไป ถ้าเสียงผมแปลกๆยังไงก็ขอโทษด้วยเนาะ เพราะว่าเพิ่งตื่น โอ้ 100,000 แล้ว เยอะอยู่ เรื่อยๆ จะถึง2เหลือ4 trillion ละ 3ไม่น่าถึง 20,000 ผมว่า โอเคถึงสวย โอเค หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน 120,000ว้าว โคตรเทพ บอกเลย แล้วก็ระบบไอ auto sell ก็มาใช้กับนี้ได้เหมือนกัน ยังไง เราก็เลือกอันที่เราต้องการแล้วกด buy ไปเลย ไปเรื่อยๆช่วงนี้ใครจะฟาร์มรีบเข้ามาฟาร์มเลย ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอยู่กี่วัน ไป บวก 1.7 billion โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมสุ่มได้เลยแล้วกัน ก็ได้มาแล้ว ก็สุ่มไม่นานเนาะ นิดหน่อยเนาะ คือเรื่องของอะไรว่า อัปเดตใช่ คือ มันมีคนบอกผมว่ามันจะอัปเดตช่วงประมาณวันนี้แหละ แต่เป็นเวลาประมาณ 14 PM ของ EST ก็คือของฝั่งของฝรั่งนู่นแหละ แล้วก็ถ้าเทียบเวลาไทยมันก็คือประมาณเวลาวันที่ 16 อ่ะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพรุ่งนี้ตอนประมาณบ่าย 4อ่ะ ใช่ป่าวะ 16 ของเราบ่าย 4ไหม ประมาณนั้นนะ ไม่รู้ อันนี้ไม่แน่ใจ มันจะอัปเดตเว้ย ซึ่งนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าใครรู้ว่ามันอัปเดตตอนไหนก็บอกกันมาได้ แต่ถ้าจะพูดถึงช่วงเข้า winter จริงๆอ่ะ คือมันต้องเป็นวันที่ 22วันที่ 22 ถ้าเทียบของเรานะ น่าจะประมาณนั้น แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะอัปเดตก่อนหน้าจะถึงวันอะไรปะหน้าหนาวหรือเปล่า ก็เลยมาบอกกันก่อน ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่พรุ่งนี้หรือเปล่า ถ้ามันอัปเดตพรุ่งนี้ก็ fail ผม fail ไปไหนอะเพราะว่าผมเพิ่งเก็บไอ้นี่ pumpkin ได้แค่ RTT แล้วกันได้แค่100 ล้านใช่ไหม ซึ่งผมขาดอีก 50ผมจะทำให้ทำ Mega Frank ให้คนดูไง แล้วทีเนี้ยมันขาด 3 ตัว ซึ่งมันต้องใช้150ล้านเพื่อจะทำเป็น rainbow ซึ่งตอนนี้ถ้ามันอัพพรุ่งนี้จริงๆก็ทำไม่ได้แล้ว คือต่อให้ฟาร์มยังไงมันก็ไม่ทันแล้ว ถ้ามันจะเร็วขนาดนี้นะ โอเค ช่างเหอะ ก็วันนี้ก็มาเดี๋ยว มา rebirth ด้วย เฮ้ย ผมติดบอร์ดยังวะไปดูครับ ติดบอร์ดยังวะติดบอร์ดยังวะดูหน่อย ไอเวนเฮ้ย4 billion กันทั้งนั้นเลย เราเพิ่ง3เอง ปัดโถ โอเค เดี๋ยวผมก็รีเลยเนาะ รีเลยแล้วกัน โห20 trillion ปึ๊ก เอื้อ ไก่กาพาปิ้งต่อ20 trillion เอาอะ มันน่าจะมีแบบกดให้อัตโนมัติเนาะ เมื่อกี้เกียจกดเอง ไม่ใช่ไร มีไหม ไม่น่าได้อะ โอเค ไม่เอาละงั้น เดี๋ยว เอานี้มา แล้วก็ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค Sword of Trinity ได้ไหม โอเค ได้ละ มันเฟลนะเว้ยแบบถ้ามันอัพพรุ่งนี้จริงๆอะ คือผม นั่งฟาร์มตั้งนานอะเพื่อที่จะทำ rainbow อะ ซื้อเก็บไว้หน่อยแล้วกันเนาะ โอเค ซื้อเก็บไว้หน่อย โอเค เนี่ย มันขาดอีก6ตัว ใช่ขาดอีก6ตัว เสียดาย ขอเวลา 5-6 วันเองที่จริง <laughs> ช่างเถอะ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ โอเค เรามาอัพนี้กันดีกว่า ไม่ใช่สิ ไป อัปเกรด ลองทายกันมันดูว่าได้เท่าไหร่ ไปเรื่อยๆ เยอะอยู่นะ ไปไปไป ดึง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  โอ้ เยอะเยอะ ไม่รู้ผมจะติดบอร์ดตอนไหนวะ แม่งขึ้นบอร์ดยากมากเลยอะ คือแบบ บอร์ดแม่งแบบ คนผัดกันขึ้นผัดกันลงเยอะมากเลย แค่อันดับ100ก็4 billion แล้ว เอา ตันแล้ว 170,000 โอเค ก็ไม่ได้แย่ โอเค สวัสดีครับ ก็มาเจอกันในแมป Giant Simulator รู้สึกเฟลๆนิดหน่อย มาเร็วเกิน โอเค ถ้ามาแล้วก็ มาแล้วคือมาแล้ว ไม่มีอะไรมาก โอเค ผมพาดูอัปเดตกัน เดี๋ยวขอเบาเสียงแป๊บนึง เฮ้ย คือยังไม่ครบเลยดูดีเมกาแฟงผมอะ อย่างที่ผมพูดไว้เลยแม่งเอ้ย จริงด้วยแม่ง นี่ อัปเดตตัว เขาเรียกตัวอะไร ได้ทิกได้ครั้งละ10 เขาเรียก snowman ไม่ใช่ snowman snowman อยู่อย่างนี้เปล่าวะ Snowman ชื่ออะไรปล่อยพลังได้ด้วยวะ ดึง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 เอา ตายตายด้วย แต่ว่าตาเราก็ไม่ถูกส่งไปข้างนอกแล้วก็นี่ มันนั่งได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมนั่งให้ดู นี่ เดี๋ยวปิดสัตว์ให้ดู นี่ แต่ละคนนั่งฟาร์ม <laughs> โอ้ยแล้วก็นี่ผมนำเสนอ โคตรเท่ อยากได้ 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 <laughs> อยากได้มาก อันนี้ดูธรรมดาว่าไหม grow grow ไหม GRO ไม่รู้ดิ อ่านเป็นก็บอกกันเถอะ แม่งเท่ว่ะ25 ล้าน ส่วนอันนี้ แต่สัตว์ตู้นี้ผมชอบ ดูดิ เชี่ยโคตรเท่เลยอะ เท่ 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 โอเค ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรละ มีแค่2จุดนี้มั้ง เท่าที่รู้เนาะ มี dungeon ใหม่กับ dungeon ใหม่กับอัปเดตสัตว์ แจ่มแมว แจ่มแมว จึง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 ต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 ึงแล้วก็ใช่ artifact ไง นี่ artifact แจ่มแจ่ม เดี๋ยวผมไปฟาร์มสักให้ได้สัก2,000 fail เหมือนกันอ่ะ แม่งเอ้ย Mega Fang เกือบจะครบแล้วที่จริงอ่ะ แต่ช่างเถอะ โอ้ยเกือบจะตาย จะตาย จะตาย โอเค ตรงนี้ได้ครั้งละ10สักพักเดี๋ยวก็มีพวกทำสคริปต์มาฟาร์มเชื่อสิ ไป 2,000 2,000 เร็วเร็ว พันไป เกือบตายละ ตาย ไอ้นั้นน่าจะตายว่ะ ฟันไป ดึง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  โอเคครบ 2,000 แล้ว โอเคครบ ไปวิ่งแล้ว แล้วก็ ปึ้ง ขอดีๆชิลลี่ แม่งชอบอ่ะสัตว์เลี้ยง ตัวที่สอง ถอดอันนี้ออกครับ ชอบมากเลยสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวดูแป๊บ Show my pet มีปีกด้วย <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ